ตอนนี้ยาไทยน้ำกูดอก
กูก็ยังขี้ร้ายเนาะ
บ้านมึงว่าเถาแห้งเนาะตั้งจากหมู่ก้อนเนาะมึงว่า
ให้สุพรมันเบิงสุพรมันฝากถามว่า มึงเครียดอีหยังโอ้ยไกลกับขัน มึงเครียดหยังให้มันเวลามันมาหามึงคือบ่เว้านำมึงเอ้ยมึงคือบ่เว้านำมัน
นี่ตั้งแต่กูเป็นกูจะทันเห็นมันอยู่
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่
สมัยปีที่แล้วพุ่นละบ้าง
ตั้งแต่เอามึงมาส่งอ่ะ
บ่เห็นกูบ่เห็นนั่นนี่เดียว
มันมามันมาอยู่กับมึงตั้งสองสามมื้อ
ดูตากู กะกูบ่เห็นไงยังว่าบอกมันแน่ว่ากูบ่เห็น
อืมนี่มึงบอกผ่านเลยเดี๋ยวกูจะส่งให้มัน
กูบ่เห็นอีหาว่ากูบอกนั่นแม่งกูบ่เห็นมึงเนาะ <laughs> มึงคือเถ่าแห้งเลยว่าจะตายหลุบกูไปไหนเด้อ <laughs> โอ้
บอส่งให้สุพรผู้เดียวแหละ
มันคือขี้ไหลแห้งเดี๋ยววะมันมันต่างจากแต่เก่าหลายเนาะ
มันมันบอกว่ามันบอกว่า ตอนที่มันออกมาจากโรงพยาบาลแม่นบ่ตามันยังเบลอ มันยังแนมบ่เห็น มันยังจำมึงบ่ได้ มันมาหามึงสามเทื่อ
บ่เห็นบอกมันกูกูไม่เห็น
มันบ่เห็น มันบ่เห็น แต่ว่าตอนนี้มันจำได้แล้ว กูขี่รถผ่านมันยังเอิ้นกูเลย เออมื้อนี้กูได้มาหามัน
กะกูแน่บ่เห็นนี่บ่ามึงว่ามึงมาหากูตอนไหนกูยังบ่เห็นมึงเลย
มา มา สุพรบอกว่ามาหามึง
บ่เห็นยังว่าบ่เห็น
เพื่อนไม่เคยทิ้งมึงหรอก
ถ้ากูไม่เห็นจริงๆอ่ะแต่กูไปเลยทำไม
ไหนยกมือชูชูดิ
<laughs> เออสาวกูคือสาวเองนะวะ
กูกระเทา โอ้ยรักซีแล้วอีฮา
<laughs> อย่าบอกจังสั้นคนนี้ก็ที่หมู
<laughs>
คนแค่สามสิบกว่าเอง
โอ้ยกูยี่สิบสอง
<laughs> เฮ้ยตอนกูมาเป็นมันแต่อยู่สภาพนี้ด้วยนี่มันคือเป็นจังซี่วะ
มันจะเปรี้ยวกว่าฉันอีก อืม
<laughs>
สุพรก็เปรี้ยวเดี๋ยวนี้สุพรก็เปรี้ยว ผมสีชมพูอย่างของนาง เออเนี่ย อันนี้ค่ะ ในนามในนามเพื่อนเก่ากันเนาะสุพรเนาะในนามต่อให้มีศักดิ์เป็นอิหยังกันก็สร้างเนาะเห็นเนาะแต่เฮาก็เป็นหมู่รุ่นเดียวเดียวกันจังซี่มีโอกาสได้มาพ้อกัน
พูดถึงว่าขนาดยายอยู่โรงที่บอกเหตุงานยังว่าโอ้ทำไมทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนี้วะ เมื่อก่อนถึงเองจะขี้เมาแต่เองก็ดูน่ารักเซ็กซี่นะเว้ยเพิ่นว่าทำไมทุกวันนี้เองต่างจากเมื่อก่อนมากเลยว่าซั่นเอ้าก็เบิ่งละแต่ในรูปปุ๊บกูยังรับเจ้าของบ่ได้เนาะเวลาผู้บ่าวโทรแชทวิดีโอคอลมาหากูบ่รับเลยกูบอกว่ากล่องกูเสีย <laughs> กูรู้สภาพกูดีเนาะ
<laughs> ไปละ